โห
โห
โอ้
โห
ช่วงนี้ครับมี custom keyboard รุ่นหนึ่งโผล่เข้ามาเป็นกระแสที่ตามหากันจนขาดตลาดกันเกลี้ยงเลยครับ กับเจ้า Rainy 75 คีย์บอร์ดตัวแรกของแบรนด์ Wobkey ที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเสียง Thock แบบเกินราคาสุดๆเลยครับ ซึ่งทำออกมาเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆ จนช่วงแรกๆมีคนเอาเข้ามาขายในไทย บอกเลยว่าไม่กี่วันก็หมดแล้วครับ คนที่ตามหาก็ต้องรอ pre-order กันอีกรอบ เพราะงั้นวันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าทำไมเจ้า rainy 75 ตัวนี้ถึงเป็นคีย์บอร์ดในงบ สี่พัน บาทที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วครับ
Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing that.
ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่ดีไซน์กันก่อนเลยครับ เป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ดูเผินๆเรียบง่าย ปุ่มกระชับ ไม่มีทั้งแป้นตัวเลข ไม่มี knob หรือว่าหน้าจอให้เกะกะเลยครับ โดยจะมาในบอดี้อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งตัว ส่วนด้านหลังถ้าพลิกดูเนี่ยก็จะมีแผ่น weight ถ่วงน้ำหนักมาให้ ทำให้เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้หนักเกือบ สอง กิโลกรัม ตามคอนเซปต์ยิ่งหนักยิ่งพรีเมียมเลยครับ และจะเต็มด้วยความมินิมอลด้วยการซ่อนทั้งสวิตช์เปิดปิดและน็อตยึดไว้ทั้งหมดด้านใต้ keycap ครับ ทำให้ไม่ว่ามองจากมุมไหนจะสวยและเรียบเนียนในทุกด้านเลยครับ มาดู keycap กันบ้างนะครับ ที่เขาให้มาจะเป็น พี บี ที Double Shot ที่พิมพ์ตัวอักษรลงไปด้านในเลย ซึ่งตัดปัญหาตัวอักษรลอกไปได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัว keycap stock จากกล่องเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยครับ ส่วนเรื่องไฟ อาร์ จี บี บอกเลยว่าสีสวย แต่จะมาในแบบดวงเล็กๆใต้ปุ่ม ช่วยเติมแสงสีได้สมกับเป็นคีย์บอร์ดมินิมอลดีครับ สำหรับเบื้องหลังเสียงสุด Thock ของเจ้าตัวนี้จะมาจากแผ่น plate และโฟมทั้งหมด ห้า ชั้น ที่แบ่งได้เป็น สาม ชั้นบนและ สอง ชั้นล่างครับ ยึดกันด้วย gasket mount นุ่มๆ โดยตัว plate เขาจะ flex cut มาให้ ซึ่งพอเป็นรุ่น standard ที่ใช้แผ่น พี พี แล้วทำให้ตอนพิมพ์จะรู้สึกปุ่มยวบลงไปมากขึ้นและนุ่มกว่าเดิม ส่วนรุ่น Pro นะครับจะใช้ เอฟ อาร์ สี่ ที่แน่นกว่าและก็แข็งกว่าครับ ซึ่งตรงนี้ชอบแบบไหนอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ มาดูส่วนของสวิตช์กันบ้างนะครับ เขาจะมีให้เลือก สอง choice ก็คือ เอช เอ็ม เอ็กซ์ Violet และสวิตช์ เจ วิก ซึ่งทั้งคู่จะเป็นสวิตช์ linear จังหวะเดียว มีสัมผัสที่เบาพอๆกันเลย เหมาะกับการพิมพ์ปุ่มรัวๆเร็วๆทั้งคู่ โดยตัว เจ วิก จะเบากว่าออกแรงพิมพ์น้อยกว่าเล็กน้อย ส่วนตัวที่เรารีวิวนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Standard จะใช้ plate พี พี และสวิตช์ เอช เอ็ม เอ็กซ์ Violet ที่ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ยังไงลองไปฟังกันดูครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ใช้งานแบบไร้สายทั้ง dongle สองจุดสี่ จี และบลูทูธได้ และที่สำคัญก็คือมีโหมด Ultra Low Latency มาให้ใช้งานด้วย ที่เขาบอกเลยว่า delay น้อยเพียง สาม millisec และสำหรับใครที่อยากตั้งปุ่มใหม่ เซต macro ก็ไม่ต้องไปโหลดซอฟต์แวร์มาให้เสี่ยงมัลแวร์ครับ เพราะรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บ วี ไอ เอ ที่ตอนนี้คีย์บอร์ด Mechanical ตัวดังๆหันมาใช้กันหมดแล้ว ซึ่งความพิเศษเลยก็คือใช้งานผ่าน วี ไอ เอ ได้แบบไร้สายผ่าน dongle ได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่คีย์บอร์ดทุกตัวนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่คุ้มมากๆครับ โอเค สรุปจบกันเลยสำหรับ Rainy 75 ตัวนี้ก็สมกับการเป็นสุดยอดคีย์บอร์ด budget จริงๆ แต่เป็นคีย์บอร์ดสไตล์พรีเมียม budget ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และพร้อมให้ใช้งานตั้งแต่แกะออกมาจากกล่องเลย เรียกได้ว่าทางแบรนด์ Wobkey ก็สามารถทำตามที่เขาเคลมนะครับ เพราะคีย์บอร์ดราคาถูกไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ดีเสมอไป แต่สำหรับข้อสังเกตนะครับ จุด pain point ก็มีเยอะพอสมควร ทั้งการซ่อนปุ่มเปิดปิดและน็อตเอาไว้ด้านใต้เนี่ยทำให้การเปิดใช้งานในแต่ละครั้งเนี่ยต้องงัดปุ่ม Caps Lock ออกมา แล้วก็เรื่อง flex cut นะครับที่ทำออกมาไม่เสมอกันรวมไปถึงการยึดสวิตช์จากที่เราเจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำไม่ค่อยแน่นนะครับ เวลาดึงออกมาจะหลุดออกมาพร้อม keycap เลยครับ แต่ถึงจะไม่สะดวกยังไงนะครับ ราคาเท่านี้ก็ถือว่าให้เยอะมากๆแล้วนะครับ และทางเราก็ confirm เลยว่านี่เป็นคีย์บอร์ด mechanical ที่ถูกออกแบบมาให้ทุกคนชอบ และคุ้มค่ากับการเป็นตัวเริ่มต้นในการก้าวเข้าสู่วงการ mechanical keyboard เลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะครับ ก็ไปจับจองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ มีหลายสีให้เลือกด้วย และถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel ของเรา Mercular ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ